โอเคสวัสดีค่ะยินดีรับสู่รายการ kdk Channel นะคะ ก็อยู่กับเกตคนเดิม และตอนนี้ก็อยู่ในเกม Attack on Titan นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมารีบเล่นกันอย่างเร็ว แล้วก็ตอนนี้เขามีการอัปเดตมาอีกแล้ว มีตัวละครเพิ่มมาสองตัวคือเพตรากับซาชานะครับ ก็เดี๋ยวจะเล่นเพตราสั่งให้ดู เทรนนิ่งแล้ว รู้สึกตัวเองกากมากมายยังไม่ได้เทพไม่พรั่นเลยขนาดนั้นก็ นะ เออ ก็เลยเป็นเช่นนี้เลย เอารู้สึกไม่เดินหน้าเลย ต้องกด W ตลอดใช่ไหมเนี่ย โอ้ใช่ ความจริงอย่างหนึ่งที่เพิ่งค้นพบ หลังจากที่ลองเล่นสองตัวนี้มาแล้ว พักหนึ่ง นั่นก็คือ คือ อุ๊ย มองไม่เห็น นั่นก็คือ เออโอ้ย โอ้ย ทำให้ไททันตาบอด นี่โคตรเท่ครับ อีกทีได้ไหม โอ้แมวก็แมว เพตราซังนะครับ ความสามารถพิเศษหลังจากกดขวา กดคลิกขวาก็คือหมุนติ้วแบงหน้า จะทำให้ดู นี่เท่อะ ทำไมเพตราซังเท่เงี้ย เพตราซัง เอ๊ะ จ้า รู้สึกอยู่อยู่เงียบเกินไป ตัวเองนะเงียบ แต่แต่รู้สึกคีย์บอร์ดเกมนี่มันแบบ โอ้ยติด ไอ้เซิร์ชอ้าว โดนตาเฉย แหละ เอ้ยเห็นหน้าด้วย เยี่ยมอย่างใกล้ชิดนะครับ โอเค อ้าว ไอ้ซาดโอเค เย้อะ เย้ เพตราสั่งเปลี่ยนไปมีดเถอะครับ เห็นว่ามันใกล้แหกแล้ว เอ้ยโอเค โอเค โอเค รู้สึกติดมุมกล้องแบบ มุมกล้อง แบบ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 ดากอนเนตมากไปละ คืออะไร เลื่อนเมาส์ไปทางไหนกล้องก็หมุนตามนั้นแหละ จริงๆนะ อย่างเงี้ย หมด ที พี เอส น่าเลยครับ อ้าว จุดเติมแก๊สแม่งอยู่ไหนวะ ชิดแค่ลืมแป๊บ อยู่แถวนั้น แถวนั้น แถวนั้น กลับไปดูอีกที เพื่อความมั่นใจ ใช่ปะโอเค เติมเลย คือก็เล่นไปแล้วหลายรอบแล้วก็ลืม ลืมว่าจุดเติมแก๊สแม่งอยู่ไหน <laughs> อนาถไหมล่ะ โดนตึกบังแค่นี้ไม่เห็น อืม รู้สึกเหนื่อยใจตัวเอง เคลียร์แมปเสร็จมันจะกี่นาทีวะ ก็ไม่รู้สินะฮะ อ้าว เฮ้ย เพทาซัง โกเมนาไซ รู้สึกอับอายขาย ขายขี้หน้า โอ้ย คันหัว ต้องรีบ รีบเล่น เพราะพรุ่งนี้มีเรียนพิเศษนะ อีกไม่กี่วันก็ชนหญิงสอบอีกแล้ว เอ้ย เครียดเว้ย สิบหก โอ้ไปนู่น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 ขึ้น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  อ้าวไปไหน หันหลังเหรอ หันหลัง อืม ไม่ธรรมดา อ้าว รู้สึกใช้สกิลพิเศษมากเกินไป ใบมีดแม่งเหลืออีกนิดเดียว เปลี่ยน <laughs> เอ้ย ไม่ได้สะทกสะท้านอะไรเลย ตอนนี้ก็ห้านาทีก็มาละ ใช้มากไปจริงๆเนี่ย ก็เพทาสังเทนี่นะ โอ้ยบินเกิน รู้สึกเริ่มติดใช้ คิว อี แล้ว รู้สึกเหมือนไปไวกว่า นะฮะ ก็อาจจะแล้วแต่คนอยู่ เพราะบางคนนี่แบบกูสเปซบาร์พอ <laughs> เออ ถ้าใกล้ขนาดนี้ไม่ต้องใจก็ได้นะ โอ้ เดี๋ยวบินสูงไปปะวะ เยี่ยม รู้สึกไม่ธรรมดา ไม่มีดไกลแหงอีกแล้ว มีดเริ่มทื่อ มีดทื่อเพราะหั่นบ่อย หั่นบ่อย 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 ติดตูด สรุปมันมีดุนปะวะ แล้ว ฉันว่าฉันเห็นอะไรบวมๆนะ ปิ้ว เชื่อ รู้สึกคนในทีมสำรวจนี่มันไม่เคยธรรมดา อ้าว เฮ้ย เลยอะ มึงทำกูเลยเหรอฮะมึงทำกูเลย เอ้ย โอ้ย โอเคพอ อ้าว หักพอดี โอเค P quit single Sasha training start โอเคส่วนซาชานะ คลิกขวาจะเป็นการกินมัน พอกินมันเสร็จ เกรดขึ้นเลย เดี๋ยวนะ โอเค อุ๊ฟ นี่มีผมผิวสะบัด ผิวสะบัด ผมสวย กินมัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ้าว เก้าวิเหรอ เก้าวิเหรอ เออ กินมันเสร็จแล้วก็จะไฮเปอร์เก้าวิ ยิง สี่ร้อย สี่ร้อย อืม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  ติด เพื่อ จู้ เออเออ เยี่ยม โอ้ย ติด ติดหัว ติดหัว คุณพ่อมาตามเนี่ย เห็นไหมคะ เดี๋ยวจะลองใช้มันดู อยากรู้ว่ามันจะเพิ่มแรงโจมตีอะไรไง กินเข้าไป แมว เฮ้ยตีสิไอ้สัตว์นะฟักกับฟักกับเคลียร์สะสมเลยไอ้แซดน้ำมันหมด โอเค รู้สึกแรงโจมตีเพิ่มขึ้น ถึงแม้ว่าจะอยู่ใกล้แค่ไหน กินมันต่อหน้าแม่งเลย ไอ้สัสที่รู้คือวิ่งเร็วขึ้น ยิงเร็วขึ้นอะไร เร็วขึ้น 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 สรุปแรงโจมตีไม่ค่อยเพิ่มสักเท่าไหร่นะครับแต่คือวิ่งเร็วขึ้นแน่นอน ประมาณวิ่งหนีอะไรเงี้ยใช้ได้เบยเก้าวินะ ถ้านับไม่ผิด อุ้ย โดนแม่สั่งงาน รู้สึกว่าถึงแม้เรื่องนี้จะบอกผู้ใหญ่ไปก็ไม่เข้าใจเนาะว่าแบบเฮ้ยแคสเกมอยู่อะไรอย่างเงี้ย แคสบ้านพี่มึงครับ กูเป็นพ่อแม่มึงนะเว้ยกูมีสิทธิ์สั่ง บางทีก็ไม่ขนาดนั้นนะฮะโอ้ยแบบนี้กูเมาอยากให้มันชินอยู่นี่คือแบบถ้าเกิดใช้คลิกขวาอะไรอย่างงี้มันก็นั่นเนาะมันต้องยิงมันไม่ใช่แบบตัวละครที่แบบอยู่กลางจออ้าวเท่านั้นลืมไหม <laughs> ไม่ได้เล่นเพทาสังทำไมกูหน้าแหกเลยฮะจุดเติมแก๊สอยู่ไหนเอาแหกแล้วด้วยโอ้ใบมีดแหกแล้วงั้นงั้นงั้นอ้อยแหกอีกรอบเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะปิดคลิปแล้วล่ะค่ะ <sighs> เมื่อกี้แมวบ่นนะแมวบ่นแมวบ่นไม่มีอะไรทั้งสิ้นไม่มีอะไรอ่ะไม่มีอะไรเลยไม่ไม่มีเหี้ยอะไรเลยฟักอีอินอุ้ยเจอจุดเติมแก๊สจุดเติมแก๊สนี่วนมาครบแล้วเหรอฮัลโหลจันฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลมาทำอะไรแถวจุดเติมแก๊สกูไม่ปลอดภัยนะครับเติมแก๊สแล้วมันจะเต็มมั้ยวะนั่นไงเต็ม <laughs> เต็มถังเลยไม่ใช่แค่แก๊สแต่ใบมีดที่ใช้อยู่แม่งก็เต็มถังเลยมุดตูดหาอะไรครับซาชาฮะมุดหาอะไร เดี๋ยวกินมันแล้วปีนกำแพงเล่นดีกว่า ถ้าเกิดใบมีดหัก เออ น่าทำโอ โอ้ น่าทำ intro เป็นแบบ โอ พี ไททันเนาะ ประมาณยาว สองสาม นาที พี่มึง สองสาม นาทีคนแม่งปิดคลิปเลยไอเศษ เอา ขึ้นมีอีก แจบ ศึกไททันเตี้ยวๆฆ่ายากเหมือนกัน ตั้งแต่ตอนเป็นไททันเอเลนแล้ว ต้องเตะ ต่อยไม่ได้ ไม่มันนะครับ แต่เตะบินมันก็ใช้ได้อยู่ เริ่มไม่กด spacebar แล้ว เยี่ยม เนี่ยกด spacebar แล้วมันเป็นอะไร ลูกศรด้านข้างอะ มันไปตามด้านข้างอะ แต่ถ้าเกิดเป็น คิว อี อะไรเงี้ย จะไปที่จุด จุดตรงกลาง ยกเว้นอะไรเงี้ย ซึ่งจะแบบใช้ space ก็ได้ แค่นี้ยิงไปไหน ยิงหาพี่ เนี่ย บางทีก็ใช้ คิว อี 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 อุ้ย เมื่อกี้เห็นมุมเจ็ม All I wanted to see you smiling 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 สึกเหลือไม่กี่ตัวแล้วล่ะ ไหนก็ดีตัวนี้แล้วกัน สไลด์ตูด สไลด์ตูด อืม มีหวังได้ค่าหมดหมดแมปนะครับ โอ้ย ลิ้นพรัน พรันพรันพรัน พันถูกแล้วเออ ตัวนั้นหันหลัง เออ ตัดเข้าไป ตัดเข้าไปเอาให้ลึกที่สุด เอาให้เนื้อข้างในมันทะลักออกมา เอ๊ะ หากว่ามีใครจะไฟกับเอเลน จะตุยในด้วยดุนแห่งเพลิงพิษ ผมเป็นนักเขียนเพลงครับ โจโจ รัดเอก รัดเอก พัน เอ๊ะ รัดเอก รัดเอก คู่ไว้นะใส รัดเอก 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 เอ๊ะ <laughs> ไม่ต้องงงสงสัยนะว่ารัฐเอกคืออะไร รัฐเอกคือรัฐบาลกับเอกชนแน่นอนครับ จิ้น จิ้นได้ แล้วรู้สึกว่า อาจจะมีการทำ โดจินชิ และและฟิกออกมา บอยเซเรน เอส เค เย้ ใครก็ไม่รู้เนาะ <laughs> ฉากสุดท้าย อ่ะ <laughs> ดูดิแม่งเหลือสี่สี่ตัว ใช่สี่ตัวสี่ตัวจะหมดแมปแล้วนะบ้าจริง สี่วะเออสี่แหละ <laughs> ขอปิดสัญญาแป๊บ Oh no I wanted to sing you smile smiling ไอ้เฮ็ดเค ไอ้เฮ็ดเค เฮ็ดเค hate you bitch. Uh, uh it's not you, Sasha. Um, I mean, uh, a Titan. A short-haired Titan. Uh, uh, the fuck up. The fuck, the fuck, the fuck. แม่มึง โอ้ไม่หยุดย้อย โอ้ย หมดแล้ว หมดแล้ว โอ้ หมดเทรนนิ่งแม่งก็ง่ายนะ โอ้ย เมื่อยข้อมือแป๊บ น้องเก่งอยู่ที่เดิมนานๆ อาการคล้ายๆกับตอนเล่น <laughs> Surgeon Simulator ก็ไม่ปาน โอเคครับ เราจะมาปีนกำแพง เฮ้ ยิงพลุ ไปกันเถอะนางเอ๋ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตกตึกตกตึก อืม ก็ว่าไหมแม่งมืดมืดได้เลย โอเค สู่ความเมืองมาอังไกลพ้น พ้น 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 เฮ้ยจะสูง จะสุดละเว้ย สุดละเว้ย อ้าว อ้าว เขาห้ามปีน เขาห้ามปีนเหรอครับ เฮ้ยเดี๋ยวไม่กูปีนอากาศ ทำไมกูปีนอากาศ ทำไมกูปีนอากาศอยู่วะ อะไรวะ โอดปีนกำแพงอะครับ โอ้ย อะไรวะ อะไรวะ กูอยากชมเมืองครับ กูอยากชมเมืองบนกำแพงอะครับ กูต้องอยู่โหมดอื่นด้วยอะ ฮะ หรือกูต้องเปลี่ยนโหมดอะ หรือกูต้องเปลี่ยนโหมดไม่ทราบ Oh that I wanted seeing you smiling ความจริงแมปอะไรก็ได้เนี่ย เอา เอาที่มีกำแพงมัน รีไว พารีไวไปเที่ยวครับ ไม่ธรรมดา สตาร์โต เอโจซัง โอ้ไฮอาจจะ เออ ถูกละ <laughs> นึกว่าเป็นสัญลักษณ์เพตาซัง ไม่สปิน ยูสปินมีอะไรราว ปินไปเลยเฮโจ เอ เซนาเซนซานาวีซินิเจกาฮะฮะ ฮะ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  Attack on Titan ฮะฮะฮะ ฮะฮะฮะ Attack on Titan แนวอย่าล่วงนะ เยี่ยม ไม่มีสั่นด้วย 生まれた花の名前も千夏に散り落ちた鳥は風を待ちわびる祈ったところで何も変わらない。ああ、เรามาดูพลุกันเถอะนะบ้าจริง今を変えんのはカフカチカフクラウ。白くなる込めて進む石の悪ぶてを感じられからはにも仕上げるの順も止まれないずくまとのみでこうしたそまれえなものひてが。ชูฮึบ บินเกินบินเกิน ชอบ กูชอบ จุดพลุอะ กูชอบ จุดพลุ <laughs> เกือบตกอู อ่า สวยงาม สวยงามจริงๆเลยนะ ฉันอยากเปลี่ยนมุมกล้อง เช็ดเค สุดแล้วอะ สุดแล้วอะครับ เดี๋ยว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  เฮโด 何ですかまだ言わない แปลว่าอะไรวะ คือพูดมั่ว มั่ว พูดมั่วไปงั้น น่าจะมีการแข่งขันวิ่งรอบกำแพงเนี่ย เฮ้ย ไม่ธรรมดา สามารถโกงได้ สปิน <laughs> แก๊สหมดเป็นอันโมคะ เอ้ย แก๊สหมดก่อนแพ้ กันโซเดส โกเมนนาไซ เอ้ย ไหนกาสโตวากาดาไนเออวิ่งติดก็มีนะครับ <laughs> แต่ว่าถ้ากดค้างไงวะ ไม่ได้วะครับ โอ้ รู้สึกเกลียน โอเคครับ จบเป็นอันเท่านี้แล้วกันครับ สวัสดีครับ